แล้วก็มาดูอีกนะคะว่า ในส่วนของเอ่อภพสุภะ ในส่วนของ เอ่อโอเค ในส่วนของภพสุภะพูดผิดนะคะในส่วนของหกนะคะในนี้ก็คือเป็นภพกัมมะ นะคะกัมมะ พันธุทนังนะคะซึ่งก็อ่านได้เลยว่า เป็นดาวศุกร์นะคะ ก็ อยู่ในหนุนดวงตัวเองนะคะดาวศุกร์ดาวพระศุกร์ก็หนุนดวงตัวเองนะคะซ้ำนะคะก็ แล้วก็เป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะคะและใน ในดวงนะคะก็ดูว่า ในเกณฑ์นะคะในเกณฑ์ชันษานะคะก็จะได้สิบเจ็ด โดนไปที่ดาวอังคารนะคะมีอะไรบ้างมีอะไรเสียหายไหมนะคะดาวอังคารในดวงเกิดก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ก็ได้ฐานอังคารนะคะฐานตัวเองด้วยนะคะค่อนข้างที่จะ แรงนิดนึงนะคะ อ่าอันนี้เป็นดวงบีบนะคะเป็นคนเครียดดูลักษณะดวงนะคะบีบจำนวนมากนะคะจำนวนมากบีบจำนวนน้อยตรงกลางนะคะเราเห็นดวงเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนชอบเครียดนะคะ ส่วนในเรื่องของลัคนาลัคนาทางของ เอ่อเวลาที่เราทายดาวจรนะคะเวลาที่เราทายจร เดี๋ยวจะขออุบไว้ในเรื่องของการทายจร คนที่ตั้งคำถามปุ๊บสมมุติว่ามีคนมาถามเราในยาม ยามนี้กี่โมงแล้ว โอเคสิบห้านาฬิกาปกติแล้วแต่ใครจะตั้งยังไงเลยนะคะ ห้าสิบเก้านาที แล้วแต่คนจะแล้วแต่คนจะใช้นะคะบางคนก็จะใช้หลัก แบบแบบแบบที่เราใช้บางคนเขาก็จะมีวิธีการซึ่งวิธียามเนี่ยให้แม่นยำมีเยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของยามคือพยายามให้ลงให้ได้ละเอียดที่สุดเพราะว่าคำถามที่มันถี่ๆเนี่ย ใช้ยามซ้ำกันไม่ได้ถือว่ามีการใช้งานไปแล้วนะคะ อ่าห้าสิบเก้าเท่ากับยี่สิบเก้าเป็นยามที่ เอ่อสี่ห้าหกเป็นยามที่หกของยามกลางวัน ไล่เลยนะคะหนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าสามหนึ่งใครไม่รู้ยามกลางวันข้าม นะคะหนึ่งสองเป็นยามวันนี้เป็นวัน พฤหัสบดีต้องห้าห้าสามหนึ่งหกสี่สอง เป็นยามจันทร์นะคะ จันทร์ ยี่สิบเก้านาที หนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่สองนะคะยามที่แปดก็ลงท้ายกลับมาที่สอง และเป็นยามสุด เป็นยามสุดท้ายนะคะเป็นยามสุดท้าย ลัคนาคำตอบอยู่ตรงนี้ ดิฉันถามเลยแล้วกันว่าหกเจ็ดที่ฉันให้มอบหมายให้ ใครบางคนไปทำงานวันนี้ประสบความสำเร็จไหมนะ อ้าว แปด เก้า สิบ โอเค อ่า โอเค มันลงพยายะเนาะ มันเป็นฐานพยายะด้วย ฉันกรี๊ดเพราะว่า เออ มันมี มันมีความไม่ได้ดั่งใจอยู่นิดหน่อย นิดหน่อยเพราะอะไร อ่ะ ลองดูว่าจริงไหมนะคะ เสา สิบเป็นฐานของเสานะคะ เสาฆ่ามรณะจะฆ่าพยายะได้นะคะ จะกำจัดพยายะอริหินะได้นะคะ โอเค มันจะสะดุดนิดนึง แต่สุดท้ายแล้ว เขาทำได้ นี่ดิฉันก็เอาใจ สิบสาม สี่สิบห้า นะคะ เจ็ด สิบเอ็ด นะคะ โอเค ถือว่า อ่า ถือว่าโอเคนะคะ อืม ทำได้นะ อ่ะ ก็มันตกคำว่าได้ไม่ได้เสียอะไร แต่ภายในลึกๆก็คืออาจจะมีสะดุดนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงในรายลักษณ์ในรายละเอียดเดี๋ยวจะดูคลิปต่อไป ชอบสอนนะคะ ใครชอบก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ชอบใช้ยามนะคะ ในการดู แล้วก็ดูดวงชะตา ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ แต่ว่าไพ่นี้จะจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้มาก จะใช้เฉพาะดูดวงออนไลน์ เวลาดูแป๊บๆ ดูเอาฟาสนะคะ